ThaiPBS Series ซีรีส์ใหม่ ชั้นดีที่สร้างแรงบันดาลใจ
ครูครับอันตราย
เมื่อเรื่องร้ายๆ ไร้คนรับผิด ก็ถึงคิวที่นักสืบจิ๋วจะออกปฏิบัติการ Naniwa Junior Detetive นานิวะ นักสืบรุ่นจิ๋ว
命に関わる人間が2人いるんです。
ที่ความสูง 2,500 เมตร คลินิกแห่งเดียวที่มี คือทางรอดเดียวเท่านั้น Summer Rescue Clinic in the Clouds การกลับมาเพื่อสะสางคดีของสุดยอดอัจฉริยะมาเทที่สาวๆเทใจให้
実に面白い。
Galileo 2 ยอดอัจฉริยะไขคดีป่วน ภาค 2 เมื่อคนรุ่นใหม่ต้องการรักษาศิลปะการแสดงคาบุกิ สร้างจากการ์ตูนที่มียอดขายถล่มทลาย Pintokona อย่าพลาด ThaiPBS Series คุณค่าหลากหลายในช่วงเวลาดีๆ ทาง ThaiPBS